ร่างใหม่เข้าใจง่าย ทำได้จริง ไม่แตะสถาบันหลักของชาติครับ
ที่รัฐสภานายกรวีร์ปริศนานันทกุล สสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับ ลุกขึ้นเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มหมวดใหม่ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตามแนวทางที่นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคผลักดัน โดยย้ำว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันซับซ้อนเกินไป ปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมืองได้ยาก พรรคภูมิใจไทยจึงเสนอให้สร้างกติกาใหม่ที่เข้าใจง่ายทำได้จริง และไม่ก่อความขัดแย้งทางการเมืองครับ โดยร่างนี้ยึดหลักสี่ข้อสำคัญ เข้าใจง่าย ทำได้จริง ไม่สร้างความขัดแย้ง และไม่ขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครับ พร้อมย้ำชัดว่าไม่แตะหมวด หนึ่ง และหมวด สอง ที่ว่าด้วยสถาบันหลักของชาติ โดยจะจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญสสร เก้าสิบเก้า คน มาจากตัวแทนจังหวัดเพื่อร่างกฎหมายใหม่ ให้ประชาชนร่วมทำประชามติ นายกรวีเองทิ้งท้ายว่าพรรคภูมิใจไทยต้องการเห็นความร่วมมือจริงใจของทุกฝ่าย เพื่อให้การแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ทำได้จริง ไม่ใช่แค่ขอทำนั่นเองครับ